จบตำนานฤาษีทวี นี่แกประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตสิ้นใจเมื่อวานเนี้ยเนาะหลวงตาจะมีสองคนนี่แหละที่คอยดูแลอุปถากอยู่สมัย ยังทำความเพียรอยู่ยังไม่อยู่วัด สมัยออกทำความเพียรว่างั้นเถอะก็ได้ฤาษีทวีนี่แหละ ต้มน้ำร้อนสมุนไพรอุปถากครูบาอาจารย์เห็นไหมเขาก็มีอานิสงส์อยู่นะ จน10 กว่าปี มาสร้างวัด บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย6 ปีละได้6 ปีแล้วหลวงตามา6 ปีกว่าแล้วฤาษีทวีก็ได้ยินข่าวว่าหลวงตามาอยู่ตรงนี้แกก็มาเที่ยวไปเที่ยวมาด้วยความเป็นกัลยาณมิตร ตลอดเวลา20 กว่าปีเนี่ยฤาษีทวีก็ยังตามอุปถากอยู่ เนาะถ้าเห็นหลวงตาโผล่ที่ไหนแกก็จะตามไป เพราะฉะนั้นพระ ธุดงค์ไม่ว่า ถ้าผ่านมาทางโขงเจียมเขมราฐเนี่ยจะรู้จักฤาษีทวีหมดในฐานะกัลยาณมิตรก็บอกว่าใครตายคนไหนตายก่อนคนอยู่ก็จะเผากัน ไม่ต้องไปจัดพิธีรีตองนะเอาฟืนมากองๆแล้ว ยกขึ้นเผาเลยหลวงตาว่า หมดความหมายแล้วตายแล้ว เนาะ ซึ่งไม่ต้องไปยุ่งยากมันยุ่งยากตอนยังไม่ตายเนี่ยจะสร้างอะไรจะสร้างดีสร้างชั่ว ก็เอาตอนมีชีวิตอยู่ส่วนตายแล้วหมดราคาแล้ว